ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงเรียนมัธยมท่าแคลง อำเภอนายายอาม จังหวัดจันทบุรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ศาสีวิมลสุทธิสาร รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาและบริการวิชาการ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี พร้อมด้วยบุคลากรกองพัฒนานักศึกษา สำนักงานอธิการบดี ได้นำทีมผู้นำนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เข้าร่วมในโครงการค่ายอาสา หก ราชภัฏ เขตภูมิศาสตร์ภาคกลาง ครั้งที่ เก้า ซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี เป็นเจ้าภาพในการจัดงาน สำหรับโครงการนี้เป็นการรวมพลังผู้นำนักศึกษา และบุคลากรด้านงานกิจการนักศึกษากว่า หนึ่งร้อย คน จาก หก สถาบัน ได้แก่มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร และมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา การเข้าค่ายในครั้งนี้มีเนื้อหาที่มุ่งให้ผู้เข้าร่วมในโครงการได้ร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบ เกิดทักษะการทำงานเป็นทีม และเสริมสร้างจิตอาสา ปลูกฝังความรับผิดชอบต่อทรัพยากรและประโยชน์ส่วนรวม ผ่านการลงมือปฏิบัติจริงในการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ และพื้นที่สาธารณประโยชน์ นอกจากนี้ยังเกิดเครือข่ายในการทำกิจกรรมนักศึกษาอย่างต่อเนื่อง เกิดกระบวนการในการทำงานและเสริมสร้างจิตอาสา โดยผ่านกระบวนการพัฒนา soft skill ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคม ในการช่วยเหลือโรงเรียน ชุมชน สังคม และประเทศชาติ เพื่อยกระดับสภาพแวดล้อม ให้เอื้อต่อการเรียนรู้เกิดบรรยากาศที่ดีในสถานศึกษา และส่งเสริมคุณภาพการศึกษาที่ยั่งยืน โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์อาภาพรบุญมี ผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี เป็นประธานพิธีเปิด